โอ้ สุดยอด มาแล้วนะคะ หกล้อ มารับตู้นะคะ มารับตู้
เอ้ยมัดแล้ว
ยาวเลย ยาวเลย <laughs>
ขวาเลยขวาเลย
เอ อ
ขวาเลยขวาเลย
เออ <laughs> เออ จากสำนักไหนนี่ สำนักเพชรมิวสิกอินเตอร์กรุ๊ปนะคะ <laughs> อ้อ VIP นะคะ VIP โมชงายนะนี่ เออ รถนี้แวววับมากนะฮะ ล้างรถมาโดยเฉพาะเพื่อมารับตู้ <laughs> อ้อโอ้ยไม่ได้ปูพรมให้เลย <laughs> เจ้าของมารับตู้นะคะ นี่ 12 ใบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้นี่ไงแก๊งเภสัชมาแล้ว
แกงเภสัช
นี่ ต้อนรับครับ
<laughs> อ๋อรวมตัวใช่ไหม แกงเภสัช
ได้ข่าวเมียคืนดีแล้วบอก ได้ข่าวเมียคืนดีแล้วบอก
มารับตู้นะจ๊ะ นี่ 12 ใบ เสร็จแล้ว เสร็จเมื่อกี้
ข่าวเมียคืนดีแล้วนะ
สดๆร้อนๆเลยนะคะ ตู้เบสเทอร์โบ 18 นิ้ว เจ้าของกวาดแล้วนะคะ
แม่แกเป่าเลย เฮ้ยเฮ้ยให้แกเป่า ดีไหม
<laughs>
ผมต้องเอาที่ทมนะ เออ
เออ เป่าเลย เป่าลมอ่ะ
เราจะกินต้ม
<laughs>
ไง อาบเนาะ ต้มเดือนละวัน
ฮะ เออ ยิงเลยนี่
เดี๋ยวเอาเสียบไป รับเสียบ เสียบแล้วเสียบแล้วหน้า
อืม
เสียบแล้ว เสียบโอ้เสียบแล้ว นี่นะปลักนะ
<laughs> ยาบ อันนี้ยังตกลงกันไม่ได้ใช่ไหมคะว่าจะเอาหัวหรือเอาหางเอาด้านไหน เออมีแต่นักกล้ามนะคะ
ลามนะ
โมชงายนะนี่
เวียน
เออโชว์กล้ามหน่อย <laughs> โอ้18 นิ้ว
จับยายเขาจะ ล้างน้ำ เฮ้ยไข่ควงเลยเออไข่ควงไอ้ที่ตกอ่ะ ป้องป้อง
อันนี้เราใส่ดอกไปแล้วนะคะ
รับ
ดอก ลำโพง SA 1,200 วัตต์ 18 นิ้ว อันนี้ก็จะลำเลียง ตู้ลำโพงขึ้นรถนะคะ เจ้าของมารับเองถึงหน้าบ้านเลย มาจากตำบลนาบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ สวยงามเลยสดๆร้อนๆใส่ดอกเมื่อกี้ ขัดเงาให้อย่างวิบวับ วิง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 วิบวับ เดี๋ยวต้องตามไปลองที่บ้านใช่ไหมคะ
ใส่ไปก่อนไหม เคยถกจริง
เดี๋ยวให้เพลง
เดี๋ยวไว้เลย ไม่รอเลย ใส่สามพอดีไหม
กระดาษนี้ไม่ชอบอ่ะชวนตัวแย่
เขาว่าเขาจะไว้ในบ้านสี่ตู้
เดี๋ยวจะขอของไปให้
ซีเบรกเขาได้เลย
ดำดำ ดำ
เย้เย้
คือดำอยากได้
เราไม่สะ
<laughs> ไว้อย่างเงาเลย
คุณอีกแล้วลง
เอาไว้ทำไมในห้องไว้ในห้องนอนสี่ตู้
ห้องนอนใคร
ไว้ทำอะไรในห้องนอน
รีบเหรอ
ไว้เปิดลิฟต์
ก่อนนอนก่อนเนี่ย
<laughs>
ไม่เจอ